ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะทุกคนขณะนี้นะคะ
ทีนี้บ้านเมืองไทย
แบบนี้เลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ
บ้านมึงเมืองมึงมันไม่มีรัฐบาลแบบนี้หรอก บ้านมึงบ้านมึงเมืองมึงนะครับ เอามันไปอยู่ที่โรงพัก ไอ้พี่โอมตามไปแจ้งความดำเนินคดีมันมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองของบ้านเรา
ไปสอนอต่อเลยพวกเราอย่ายอม
ผมมาห้ามนะครับ แต่ผมจะอธิบายว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางการเมืองอยู่หลายปีแล้ว โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทำหาอะไรเลย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้มันเหยียดย่ำพวกเราอยู่ได้ ปล่อยให้มันมาปฏิรูปสถาบันเลย
ขณะนี้นะคะเราอยู่ ยู เอ็น ฝั่งตรงข้ามถนนมาฝั่งทางนี้นะคะ
บ้านมึงเมืองมึงมึงยังรักษาไม่ได้เลย
ทุกคนมาฝั่ง ตรงองค์กรอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะทุกคน
มึงจะมาปฏิรูปสถาบันบ้านกู
เมื่อสักครู่นะคะ
ที่ผมมาห้ามนะครับ
ก็ตามนัดหมายนะคะ ทางกลุ่มที่จะมาขับไล่มินอ่องหล่าย ซึ่งมินอ่องหล่ายเดินทางมาที่ประเทศไทยเนาะ มากันที่ ยู เอ็น ค่ะ แต่ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เดินทางมา standby รอ เมื่อสักครู่เกิดเหตุชุลมุนแบบหนักมากค่ะทุกคน
เราออกไปที่เดิมนะครับ พี่น้องครับพี่น้องพี่โอมพี่แม่นะครับ ที่ออกไปที่เดิมมันไม่ได้
ขณะนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศก็นำตัว แกนนำนะคะเขาเรียกว่าอะไรพม่าพลัดถิ่นนะคะ ไปที่กันที่สอนอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็น่าจะสลายเนาะ สื่อต่างประเทศมาให้ความสนใจนะคะ ก็ตามนัดหมายก็คือหน้า ยู เอ็น ค่ะ หน้า ยู เอ็น ค่ะ ก็จะเดินทางมากดดัน ยู เอ็น เดินทางมายื่นหนังสือกับ ยู เอ็น นะคะ ในกรณีที่ ให้มินอ่องหล่ายเข้ามาในประเทศนะคะ อ่า ไปดูชูสามนิ้วมาแล้วค่ะ ไปดูค่ะ น้องๆทำกิจกรรมชูสามนิ้วหรือเปล่าไปดูค่ะ ใช่ไม่ใช่นะคะ เออ น่าจะไม่ใช่ใช่ไหม ไม่รู้เขาจะไม่เขาไม่เขาเขาจะกลับมาที่เดิม
ไอ้วีระแสงทองเนี่ยนะครับพี่น้อง
น่าจะรถไปที่สอนอไหม
มันเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางการเมืองมันไม่เป็นไรหรอก แต่มึงบังอาจ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช้ช่องทางเพื่อปฏิรูปสถาบัน จ้างมึงไม่มี
ไม่แน่ว่าทางกลุ่มจะยกเลิกการเดินทางมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะอยู่หน้า ยู เอ็น ค่ะ ขณะนี้นะคะหน้า ยู เอ็น นะคะว่าวุ่นมากเลยค่ะทุกคนตามนัดหมายมันเป็นหมายของกลุ่มน้องๆโมกหลวงริมน้ำซึ่งเมื่อวานจัดกิจกรรมที่หน้าหอศิลป์มันเป็นหมายของกลุ่มพม่านะคะกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ประเทศไทยที่รัฐบาลไทยรัฐบาลของแพทองธารชินวัตรเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านต้อนรับให้มินอ่องหล่ายเข้ามาในประเทศอันนี้ก็คือจุดประเด็นของการเดินทางมา ยู เอ็น วันนี้นะคะแต่สำหรับใครจะมีใครเดินทางมาร่วมไหมจะมีคนเมียนมาเดินทางมาร่วมไหมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ไม่น่าจะมาแล้วล่ะฝ่ายเราอ่ะ
แถวนี้บริเวณนี้มีแต่หน่วยงานความมั่นคง
เราเราเราเองนะคะ เราเองก็อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คือ เราต้องรอ
เมื่อกี้โดนไปหนึ่งกลุ่มข้างหลังมันดันเข้ามาปักโอ้โหไทยทอยเลยโก
คือ อ๋อ โอ้อ่าพม่าคนเมื่อกี้โดนตบหัวไปผลักใหญ่เลย คือบางทีการตีโจทย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันการตีความหมายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะการตีความหมายบอกว่าอ่าเป็นการปกป้องหรือว่า เป็นการอะไรนี้บางทีมันก็เนาะ มันมันมันคนละประเด็นกันหรือเปล่า มันคนละประเด็นกันหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ชมนะคะจะติดตามแล้วก็ตีประเด็นออกไป วุ่นวายมากค่ะทุกคน
ไอ้พวก ไอ้พวกทหาร
สอนอเริ่มย้ายแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็สแตนบายอยู่หลายคันรถเหมือนกันนะคะเมื่อสักครู่นี้
มันมีตั้งหลายคน
อยู่ฝั่งนี้แก
ที่มีอะไรฟังผมหน่อย ไอ้ใครเข้าใจภาษาผมด้วย
ขณะนี้นะคะเรายังไม่ได้ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะคะ
เมื่อกี้โดนไปหนึ่งกลุ่ม
ขณะนี้นะคะเรายังไม่ได้ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะคะสถานการณ์เป็นอย่างไรยังไม่รู้ค่ะ
โดนตรงไหนเพราะคือพม่าคนเดียวอ่ะ
เข้าไปสอนอเหรอพี่เมื่อกี้ ตอนนี้อยู่สอนอเหรอ เห็นมันกลุ่มนั้นตามไปไม่ใช่เหรอ อยู่กับตำรวจปลอดภัยแล้วมั้ง แมวแมว แมว เขาไปตำเขาไปสอนอ ตามไหมอ่ะ
สอนอ
เออ น้องๆจะมาอยู่
มันคือเราไม่ได้ผิดนะ เราไม่ได้ แล้วตำรวจก็ปล่อยให้ตีเข้ามาเนี่ย งานเอาที่ ป้ายแล้วก็ยาวเลย เราก็ มันทนไม่ได้ไง ผมบอกแล้วไงบอกสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวานนี้แล้วไง
อ่าขณะนี้นะคะเราอยู่หน้า ยู เอ็น ค่ะทุกคน